จานจ่ายลูกนี้ลูกค้าบอกว่าให้เปลี่ยนซีลจานจ่ายให้ด้วยนะครับ อันนี้ ถอดออกมาหมดแล้วนะครับ ซีลจานจ่าย แข็งโป๊กเลยนะครับแข็งเป็นหินเลย เดี๋ยวประกอบ แล้วก็ทำคอยแยกนะครับแล้วก็ส่งคืนลูกค้าแล้วก็ test ไฟให้โอเคครับ เดี๋ยวมา test คอยแยกดูกัน เดี๋ยวประกอบก่อน หลังจากที่ประกอบเสร็จอะไรเสร็จก็ทำคอยแยกให้นะครับทำคอยแยกให้ก็ ผมได้ลองละก็โอเคนะครับไฟออกนะครับ แต่ไปหมุนหัวเนี่ยมันอาจจะฝืดหน่อยนะครับเพราะว่าซีลข้างในมันเป็นของใหม่อยู่นะครับข้างในแกนมันนะ มันอาจจะของใหม่มันอาจจะฝืดหน่อยนะครับแต่รับประกันว่าไฟออกนะครับ ไฟออกนะครับฝืดนิดนึง นะครับ มันดิ้น รับประกันว่าไฟออกไม่ต้องกลัวนะครับเทสให้ทุกตัวนะครับมันต้องเอาอีกมือนึงจับนะครับอีกมือนึงถือกล้องอยู่มันก็เลยดิ้นนะครับ มันฝืดนะครับมันฝืดไปหน่อยนะครับ ซีลข้างในมันตัวใหม่นะครับตีนตรงแกนมันนะเวลาเราหมุนแล้วมันฝืดหน่อยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับไฟออกผมลองแล้วนะครับมันต้องลองด้วย2มือนะครับอีกมือนึงมันถือกล้องอยู่ก็เลย มันดิ้นมันก็เลยหมุนไม่คล่องนะครับ แล้วประกันไฟออกก็ไปต่อเหมือนเดิมนะครับปลั๊กก็ไปเสียบเลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ คอยข้างในนะครับ เราก็ไม่ต้องใช้แล้วนะครับมาใช้คอยแยกเอานะครับ ลูกค้าก็เคยเปลี่ยนคอยในมาแล้วนะครับ ลูกค้าก็เคยเปลี่ยนคอยในมาแล้วอาจจะไม่จบหรือไฟไม่ออกอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้หัวเราเตอร์ข้างในนี้นะครับจำเอาไว้นะครับใครที่ถอดนะครับ ใครที่ถอดจำ mark ตรงนี้ไว้นะครับ mark ติ่งเนี่ยมันจะมี mark ติ่งอยู่นะครับ mark ติ่งเนี่ยอยู่ฝั่งใครก็ฝั่งมันนะครับทุกคันทุกครั้งนะครับผมจะขีดไว้เลยนะครับเวลาถอดเนี่ยเห็นไหม รอยขีดหรือรอยจุดหรือรอยบ่า ของเขานะครับเนี่ยมีบ่ามีซ้ายมีขวานะครับ เนี่ยการจุดระเบิด นะครับใครที่เปลี่ยนแล้ว ใส่ผิดด้านหรือว่ายังไงการจุดระเบิดมันก็จะเพี้ยนนะครับใส่สายหัวเทียนก็ไม่ได้ละคุณก็ต้องมาไล่สายหัวเทียนกันใหม่นะครับผม ก็จำเอาไว้นะครับทุกคันผมจะ mark ทุกคันนะครับก่อนถอดนะครับ คันนี้ลูกค้าเคยถอดมาแล้วนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าไปใส่ดูนะครับอันเนี้ยผม ทุกคันอย่างที่บอกนะครับผมจะ mark ไว้นะครับหัวที่เสียบเข้าไปในเครื่องนะครับมันจะมี mark อยู่จะใส่ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งไม่ได้นะครับจะมีบ่าของมันอยู่ใน cam ในรถด้วยนะครับ มันต้องหมุนให้ตรงล็อกนะครับหมุนให้ตรงล็อก นะครับ อันเนี้ยรับประกันว่าไฟออกผมลองแล้วแต่มันต้องลองสองมืออีกคนนึงไว้จับไว้อย่างนี้นะครับ ผมลองละ โอเคนะครับคอยแยกเดี๋ยวส่งคืนให้ลูกค้าครับอันนี้ก็คอยแยกก็ดูกล่องเอาที่ลูกค้าส่งมานะครับวันนี้เพิ่งมีเวลานะครับ ก็มาจัด test ลองคอยแยกแล้วก็ส่งคืนให้ลูกค้าแล้ว อ่ะมาหมุนให้ดูสักหน่อยนะครับมันอาจจะฝืดหน่อยนะครับเพราะว่าเปลี่ยนซีลข้างในมัน หมุนดูว่าไฟมันออกไหมนะครับดูนะครับอันนี้หัวเราเตอร์นะครับ เดี๋ยวนะ ไม่มีใครจับให้นะครับ เอาเหอะช่างมันไฟออกแน่นอนนะครับรับประกันชัวร์จบเดี๋ยวส่งคืนลูกค้า คอยคาบูนะครับ 4G 15 หัวฉีดลูกค้าบอกให้เปลี่ยนซีลข้างในด้วยนะครับก็จัดไปแล้วก็บวกทำคอยแยก นะครับแล้วก็ลอง test ให้ทุกตัวนะครับไม่ต้องกลัวว่าไฟไม่ออกไฟออกแน่นอนนะครับรับประกัน งานจบทุกคันนะครับที่ส่งมาให้ผมทำนะครับ ผมจะลอง test เจาะกะลาให้นะครับสายหัวเทียนก็ลองหมุนให้ด้วยไม่ต้องกลัวนะครับทุกคัน